สวัสดีค่ะ จิงนิสสัน ช.Eราวัณนะคะ วันนี้จีจะมาแนะนำรถครอบครัวนะคะ เป็นรถครอบครัวขนาด เจ็ด ที่นั่งนะคะนิสสันเทอร่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ที่มีขนาดกว้างพร้อมกับออปชันที่จัดเต็ม รถคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจีจะพาไปชมกันค่ะว่าเจ้านิสสันเทอร่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เจ้าเทอร่าตัวนี้สวยขนาดนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของเจ้าเทอร่าคันนี้ได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรหาจีได้นะคะ เดี๋ยวจีจะทิ้งเบอร์แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ